نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้อยากที่จะให้พี่น้องได้ใช้ความพยายาม พยายามเท่าที่มีความสามารถที่จะทำได้ ให้เต็มที่ ในการที่เราจะได้รับรู้ เรื่องราวของศาสนา ครั้งที่แล้วพูดกับพี่น้องไปแล้วนะว่า ดุนยาในชีวิตของเราเนี่ยจะถูกสาปแช่งจะถูกประนาม ถ้าหากว่า ดุนยาของเราที่เราได้ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนี่ย ไม่ได้อยู่ในแวดวงของศาสนา ไม่ได้เอาศาสนาไปใช้ ไม่ได้รับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ได้มีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลศาสนาของอัลลอฮ์ดุนยาของเราแบบนั้นน่ะ ถูกสาปแช่งถูกประนามโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้มาอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้อง อยากที่จะให้พี่น้องเนี่ย พยายามมากๆในการที่จะได้เรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือพยายามให้สุดความสามารถ แล้วก็นำเอาความรู้ที่ได้รับรู้มาเนี่ย ไปบอกผู้อื่น ไปบอกผู้อื่น ซึ่งไอการบอกผู้อื่นในยุคปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายดายเหลือเกินพี่น้องไม่ได้ยากอะไรไปทางเฟซ ไปทางไลน์ หรือส่งอีเมลไปหากัน ในการที่จะเรียกร้องกันเดี๋ยวนี้เขาจะมีนะไลน์กลุ่มเออดีมากๆบางกลุ่มเนี่ยมีเป็นร้อยคนนะพี่น้อง มีอะไรดีๆก็จะส่งไปหากัน นะมีอะไรที่เป็นข้อความที่จะ ทำให้อ่านแล้วรู้สึกอยากจะทำความดี อ่านแล้วรู้สึกอยากจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ เขาก็ส่งหากันหรือบางทีมีเรื่องราวต่างๆผมได้รับเยอะนะ เรื่องราวต่างๆที่อ่านแล้วโอ้โดนใจ อ่านแล้วโอ้โหดีมากผมเองยังเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปพูดในที่ต่างๆแล้วก็สร้างความประทับใจให้แก่พี่น้องที่ได้รับฟังเป็นจำนวนมากทีเดียว เพราะนั้นไอ้เรื่องราวของการที่เราพยายามที่จะเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็สรุปเป็นข้อหรือเป็นเรื่อง นะครับส่งไลน์ไปหากันส่ง เฟซบุ๊ก ไปหากันตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ อัลลอฮ์ก็จะถาม เท่าที่เรา สามารถจะทำได้ เราสามารถจะทำได้แล้วหรือบางทีได้รับความรู้มาแล้วเนี่ยแทนที่จะเอาเก็บเอาไว้ในไลน์ของเราเพียงคนเดียวในเฟซของเราเพียงคนเดียวส่งต่อ แต่ไอ้เรื่องเลวๆเนี่ยนะ ด่าคนนั้นทำลายคนนี้ตำหนิคนโน้น ว่าว่ากล่าวคนนู้นนะครับอันนั้นอย่าส่งต่อลบทิ้งไปเลย แต่ถ้าเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นความดีแล้วเรียนรู้ให้มาก แล้วก็ส่งสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้แก่พี่น้องของเราเพราะการพยายามในการที่จะเรียนรู้ศาสนาแล้วบอกผู้คน อัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนแก่ผู้ศรัทธาทุกคน เพราะ ชี้แนะคนอื่น บอกกล่าวคนอื่นในเรื่องของความดี สั่งสอนหรือให้ความรู้กับผู้อื่นในเรื่องของศาสนา เหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้ไปทำความดีตรงนั้นเอง คนที่เราชี้แนะให้เขาทำความดี เขาเอาความดีที่เราชี้แนะเนี่ยไปปฏิบัติ เขาปฏิบัติเขาได้ความดีของเขาอัลลอฮ์ให้ความดีตรงนั้นอีกเท่าหนึ่ง จะจะเท่าไหร่ก็ตามแต่อัลลอฮ์ให้กลับมาหาคนที่สอนด้วยกลับมาหาคนที่บอกด้วย นี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องคิดให้มากๆนะครับที่จะพยายามและปัจจุบันเนี่ยประเด็นก็คือว่าการเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่า ต้องไปนั่งที่โรงเรียนไหนไหม ส่วนที่ไปนั่งที่โรงเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอันนั้นเขาเรียนศาสนาตรงๆแต่พวกเราเนี่ยมีอาชีพเป็นวิศวะมีอาชีพทำงานในบริษัทเป็นเจ้าพนักงานในโรงงานต่างๆทำไร่ไถนาทำปศุสัตว์ เอ๊ะต้องไปนั่งเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาหรือเปล่าถึงจะได้ศาสนาหรือถึงจะได้มีความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ คำตอบก็คือไม่ต้องเลย นั่งอยู่ที่บ้านที่หน้าจอโทรทัศน์ แล้วก็เรียนรู้ในศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็ได้ข้อสรุปอะไรมาก็ตามแต่แล้วก็พยายามส่งความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปหาคนที่เรารู้จัก คนหนึ่งส่งไปสักสิบคนไอ้สิบคนนั่นก็ส่งต่อกันไปส่งต่อกันไป ต้องเป็นความรู้ที่ถูกต้องที่มาจากกุรอานแล้วก็มาจากหะดีษที่ถูกต้องนะ ถึงจะเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้อะไร ดูคำสอนจากท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี อันอบีอุมามะอัลบาฮิลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ท่านอบูอุมามะอัลบาฮิลีได้รายงานว่าท่านรอซูล มีคนกล่าวนะครับมีคนกล่าวกับท่านรอซูลอย่างนี้ ซุกิรอลิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอจุลาน มีชายสองคนถูกเล่าให้ท่านรอซูลได้รับทราบ อะฮะดูฮุมาอาบิดุน คนหนึ่งจากทั้งสองนะเป็นคนที่เคร่งครัดทำอิบาดะห์อย่างมากมาย วัลอาคอรอาลิมุนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์จนกระทั่งกลายมาเป็นผู้ที่มีความรู้ในศาสนาของอัลลอฮ์ สองคนนะคนหนึ่งมุ่งมั่นในเรื่องทำอิบาดะห์อีกคนหนึ่งมุ่งมั่นในเรื่องของการหาความรู้การเรียนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งกลายเป็นผู้รู้ ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อธิบายว่า คล้ายๆกับว่าคนคนเนี้ย มาถามท่านรอซูลว่าระหว่างคนที่ทำอิบาดะห์อย่างมากมายกับคนที่ทำอิบาดะห์พอประมาณแต่ว่าเรียนแล้วก็ศึกษาในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากเหลือเกิน สองคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ดูนะท่านนบีตอบอย่างนี้พี่น้อง และพี่น้องก็สามารถเป็นผู้รู้ได้ พี่น้องก็สามารถที่จะรู้ศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็ เป็นผู้รู้แม้ว่าจะรู้ ไม่ใช่ระดับครูบาอาจารย์ที่มีความชำนาญในการสอนศาสนาหรือว่าได้เรียนจบมาต่างประเทศเพราะว่าการเป็นผู้รู้เนี่ย รู้อะไรก็บอกเท่าที่ตัวเองรู้นะนั่นแหละถือว่าเป็นผู้รู้แล้ว รู้น้อยรู้มากก็ถือเป็นผู้รู้แล้วก็พยายามบอกความรู้เนี่ยให้แก่ผู้อื่น ระหว่างคนที่พยายามหาความรู้กับคนที่มุ่งทำอิบาดะห์อย่างเดียวโดยไม่ไม่ใส่ใจไม่ค่อยจะเอาใจใส่ในการเรียนการศึกษา บุคคลสองประเภทนี้ ถามว่าแตกต่างกันอย่างไร ดูคำตอบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านรอซูลตอบว่า ฟัดลุลอาลิมอะลัลอาบิด กะฟัดลีอะลาอัดนากุม ความประเสริฐของคนที่ เรียนรู้หรือมีความรู้ในศาสนาของอัลลอฮ์ มีข้อแตกต่างกัน กับผู้ที่มุ่งทำอิบาดะห์อย่างเดียวผู้เรียนรู้พยายามในการเรียนรู้กับผู้ที่มุ่งมั่นทำอิบาดะห์เพียงอย่างเดียวเนี่ยนะ ความแตกต่างสองคนเนี่ย เหมือนความแตกต่างระหว่างฉัน กับบุคคลที่ต่ำที่สุดในหมู่พวกท่าน คือเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยในหมู่พวกท่าน คนรู้กับคนที่ไม่รู้เนี่ยท่านนบีบอกว่า ความแตกต่างของเขาเนี่ยเหมือนกับฉันกับบุคคลที่อยู่ในสถานะที่ต่ำต้อยที่สุดในหมู่พวกท่าน อัลลอฮ์ พี่น้องเราขอบคุณท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ที่ท่านนำมาบอกเรื่องนี้กับเรา คนที่พยายามหาความรู้จนกระทั่งได้เอาความรู้ตรงนั้นไปบอกผู้คนเนี่ย ท่านนบีบอกว่าสถานะของเขาเนี่ย เหมือนเหมือนกับความแตกต่างระหว่างนบีกับคนที่อยู่ในสถานะที่ต่ำที่สุดในสังคมของเรา เห็นไหม ท่านนบียกย่องคนที่มีความรู้ขนาดไหน แต่รู้ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ารู้เยอะๆแล้วก็ไม่สอน รู้แล้วก็ไม่ปฏิบัติ รู้แล้วก็พูดอย่างหนึ่งสอนอย่างหนึ่งปฏิบัติอย่างหนึ่งไม่ใช่ รู้ในที่นี้หมายถึงรู้อะไรที่เป็นความจริงแล้วพยายามบอกผู้อื่น นั่นแหละคนเหล่านี้จะอยู่ในสถานะที่สูงส่งเหลือเกินนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกกับพี่น้องไปแล้วในตอนต้นว่า เดี๋ยวนี้การเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์มันง่ายดายเหลือเกิน รู้เท่าที่เราสามารถจะทำ อันไหนยังสงสัย หรือบางทีได้ข้อสรุปอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ส่งให้ผู้รู้ตรวจสักนิดนึง อาจารย์คะอาจารย์ครับ สิ่งเหล่านี้มันถูกต้องไหมที่ผมได้ข้อสรุปแบบนี้มาอาจารย์บอกเออถูกต้องเลยมีหะดีษสนับสนุนด้วยนี่เลยไลน์ไปหาคนอื่น นะครับส่งเฟซไปหาคนอื่นซะเพื่อที่จะเป็นการทำให้เราเนี่ยรับรู้ได้เข้าใจในเรื่องนั้นๆแล้วก็เป็นบุคคลที่ได้ส่งส่งสื่อสารความรู้ตรงนี้ไปถึงคนอื่นด้วย ใครจะมีความรู้น้อยขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าเป็นความรู้ที่ถูกต้องแล้วเขาพยายามที่จะส่งสารแห่งความรู้ที่ถูกต้องตรงนี้ไปหาคนอื่นนั่นแหละคนคนนี้ถือว่าอยู่ในสถานะที่สูงส่งแล้ว เหมือนดังที่ ตาบีอีนคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ อะไรนะมีความรู้อย่างมากมาย คนที่รับจ้างแบกของ ที่จะเดินทางประจำตัวเขาเนี่ย ตลอดระยะทางเนี่ยกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เขาก็เลยถามนะครับ ถามว่านี่ เจ้าคนแบกของ ท่านอ่านกุรอานไม่ได้เลยหรือท่านกล่าวซิกรุลลอฮ์อย่างอื่นๆไม่ได้เลยหรือตลอดทางเนี่ย ฉันเห็นท่านเนี่ยกล่าวเพียงว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ท่านกล่าวเพียงแค่เนี้ยแล้วทำไมอ่านกุรอานบ้างไม่ได้หรือ คนแบกของเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยสามารถท่องจำกุรอานได้สองส่วนสามของอัลกุรอานอัลลอฮ์พี่น้อง พูดง่ายๆคือประมาณยี่สิบยุสเนี่ยคนคนนี้สามารถที่จะท่องจำกุรอานได้ แน่นอนเรื่องซิกรุลลอฮ์เรื่องขอดุอาเรื่องเรื่องอื่นๆคงไม่ต้องถามมันนะว่าจะมีความสามารถท่องจำได้ขนาดไหน แต่คนนี้บอกว่าสองคำเนี่ยมีมีความลึกซึ้งกับชีวิตของฉันมาก หนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์หมายความว่าฉันเนี่ยได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเหตุนี้ฉันจึงต้องพยายามขอบคุณต่ออัลลอฮ์น้อยที่สุดฉันต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ หลังจากที่ฉันได้รับความโปรดปรานมาจากอัลลอฮ์แล้ว ฉันก็ทำผิด ยอมรับว่าฉันทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อฉันทำผิดต่ออัลลอฮ์แล้วไม่สมควรดอกหรือที่ฉันจะกล่าวคำว่า อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นสองคำเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์จึงเป็นสิ่งที่ฉันลึกซึ้งกับมันมากเหลือเกิน ตาบีอีนท่านนี้ ที่เป็นอาเลมชื่อฮัสซันอัลบอศรี ฮัสซันอัลบอศรีก็เลยบอกว่าอัลลอฮ์ ในประเด็นเนี่ย ประเด็นเล็กๆน้อยๆแห่งความลึกซึ้งตรงเนี้ยนะฮัมมาลุนอัฟกอฮมิงกยาฮัสซันเขาพูดในใจนะโอ้คนแบกของ จับกังที่แบกของคนนี้เนี่ยเข้าใจในประเด็นของศาสนาในความลึกซึ้งตรงนี้มากกว่าท่านอีกโอ้ฮัสซันเอ๋ย เขาบอกกับตัวเอง ก็ทำให้ผมคิดว่า ในส่วนที่เราได้รับรู้มาเนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นสัจธรรมที่ถูกต้อง และเราไปปฏิบัติแล้วมันเห็นผล และมันเกิดความดีงามกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงอย่าเก็บเอาไว้เพียงคนเดียว เรื่องวันนี้ที่คุยกับพี่น้องคือจงพยายามเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็เอาความรู้ตรงเนี้ย ที่ตนเองรู้แล้วปฏิบัติแล้วมันเกิดประโยชน์แก่ตัวของฉันอย่างมากมายเอาไปบอกผู้คน นี่คือประเด็นของเราในวันนี้ โดยท่านนบีชมเชยว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะเป็นยังไง อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูวะอะฮลัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ฮัตตันนัมละฟีจุฮริฮาวะฮัตตัลฮูตะลายุศ็อลลูนะ อาลามุอัลลิมินนาซิลค็อยร อัลลอฮุอักบัร แท้จริงอัลลอฮ์ มวลมาลาอิกะฮ์ของพระองค์ นะผู้ที่อยู่ในฟากฟ้าก็หมายถึงว่ามาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ต่างๆวัลอัรฎ์มาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ ต่างๆบนพื้นแผ่นดินนี้ ฮัตตันนัมละ แม้ว่ามดที่มันอยู่ในรังของมันอยู่ในรูของมัน และก็ ฮูตปลาที่มันอยู่ในท้องทะเลปลาที่มันอยู่ในแม่น้ำลำคลอง ลายุศ็อลลูนะอะลามุอัลลิมินนาซิลค็อยรจะขอความดีงามแปลว่าเจริญพรขอความดีจากอัลลอฮ์นะให้แก่ผู้ที่สอนผู้คนด้วยคุณงามความดี คำว่าสอนผู้คนด้วยคุณงามความดีเนี่ยรู้มากก็ให้สอนมาก รู้น้อยแต่ว่าถูกต้องจริงๆนะรู้น้อยก็สอนเท่าที่เราสามารถจะทำได้นี่แหละเป็นความประเสริฐเหลือเกินเป็นความดีเหลือเกินที่อัลลอฮ์ให้ท่านรอซูลมาบอกเราในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นจงพยายามนะเรียนรู้ในความดีต่างๆในศาสนาของอัลลอฮ์รู้ไม่มากไม่เป็นอะไรรู้น้อยแล้วก็นำเอามาปฏิบัติแต่ก็บอกคู่คนด้วยบอกคนอื่นด้วยนี่คือสถานะอันสูงส่งที่อัลลอฮ์จะมอบให้แก่ผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ ในวันกิยามะห์นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.